เอาทีนี้ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะว่าใครที่จะมีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์
กองทุนหมุนเวียน
กู้ยืมเงินจากกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนได้บ้างครับท่านรวิวรรณช่วยตอบอีกทีครับ
อืมเอ่อจะต้องเป็นเกษตรกรนะคะเอ่อตั้งต้นเลยคือต้องเป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้ยากจน ผู้ยากจนก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรก่อนนะคะ ก็เช่นคนรับจ้างคนค้าขายทั่วไป
ค่ะ
นะคะ ก็จะต้องเป็นเกษตรกรหรือผู้ยากจนคนกลุ่มนี้ก่อน นะคะ ที่ทำมีหนี้สินจากการทำนำสัญญาเอ่อเอาเงินไปทำสัญญาขายฝากกู้เงินหรือจำนองเอาไว้นะคะ เกษตรกรหรือผู้ยากจน
ครับ
แต่ถ้าเกษตรกรหรือผู้ยากจนคนนั้นไม่สะดวกที่จะที่จะมาขอกู้เงินจากกองทุนนะคะ สามารถที่จะ เสนอ พ่อแม่ลูกหรือคู่สมรสของตัวเขาเอง มายื่นกู้กองทุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นในสัญญากู้เงินถ้าสมมติว่าจะต้องทำสัญญากู้เงินกับกองทุนแล้วเนี่ยก็คนที่ทำสัญญากู้เงินก็ต้องเป็นตัวเขาเองนี่แหละค่ะ แต่ว่าการจำนองหรือการขายฝากก็ต้องเป็นเจ้าของที่ดิน นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าพูดง่ายๆ
ครับ
คือท่านจะต้องเป็นเกษตรประกอบอาชีพเกษตรกร หรือว่าเป็นคนค้าขายคนรับจ้างทั่วไปก่อน แต่ถ้าไม่สะดวกอย่างเช่น ป่วยชรานะคะ ก็สามารถที่จะเสนอพ่อแม่ลูกคู่สมรสของท่าน มากู้แทนได้ค่ะ
อืมโอเคไม่ได้ปิดโอกาส
อืมถ้าเขามีหนี้อยู่กับธกสแล้วเพราะวันนี้ต้องผ่านธกสใช่ไหมครับถ้าเขามีหนี้อื่นอยู่กับธกสแล้วยังจะกู้ได้อีกไหมครับ
สำหรับกองทุนหมุนเวียนน่ะนะคะเนื่องจากทำดำเนินการโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราไม่มีธนาคารเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำข้อตกลงนะคะ ให้ธนาคารธกสละค่ะ เป็นผู้ดำเนินการแทนให้กับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการจดจำนองนะคะทำสัญญากู้ยืมแล้วก็ติดตามหรือว่าการรับชำระหนี้ เพราะฉะนั้นธกสเนี่ยจะดำเนินการแทนเรา แต่ว่าในในเรื่องเป็นเป็นเรื่องของการใช้เงินของกองมาจากกองทุนการที่ท่านมีหนี้อื่น หรือว่ามีหนี้ธกสเองก็ตาม ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงว่าถ้ามีหนี้อื่นแล้วห้ามกู้กองทุน เพียงแต่ว่าหนี้อื่นนั้นเนี่ยเมื่อเอามาคำนวณกับรายได้ค่าใช้จ่ายของท่านแล้วเมื่อหักลบกลบหนี้กันแล้วอะค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเขาเรียกว่าติดลบอะค่ะถ้าติดลบไม่เพียงพอก็คือมีหนี้อื่นอยู่แล้วแล้วยังมาก่อหนี้ตรงนี้อีกเหมือนหมายถึงว่ามันจะขอกู้ตรงนี้อีกก็อาจจะติดลบไม่สามารถที่จะขอกู้เงินได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามี
ครับ
อืม
หนี้อื่นแต่มีรายได้เพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ทุกหนี้อะค่ะ แม้ว่าจะเป็นหนี้ธกสหรือหนี้ที่อื่นด้วยก็ตาม
ครับ อืม
ก็สามารถที่จะขอกู้เงินกองทุนได้ แล้วก็ชำระหนี้ทุกหนี้ไปพร้อมๆกันตามสัญญาของแต่ละสัญญาค่ะ
อืมดูที่ศักยภาพของผู้กู้กองทุนนะครับ
ค่ะ ของผู้กู้